ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุครบเดือน ย่าจัดหนัก คุณย่าหลงหลาน หัวปักหัวปำ ทุ่มรับขวัญ น้องวิลิน ลูกเวีย อายุครบเดือน ต้องบอกว่าทำเอาคุณย่าหลงหลานหัวปักหัวปำ ทุ่มรับขวัญ น้องวิลิน ลูกสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังมีอายุครบหนึ่งเดือน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อสิ้นสุดการรอคอย เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดัง ได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรก หลังภรรยาคลอดลูกสาว น้องวิลิน พร้อมระบุข้อความว่า อคณารส Family and Baby วิลิน Say hi to everyone at Wiki Explorer Hashtag เรื่องท้องต้องสมิติเวช Hashtag สมิติเวช และในเวลาต่อมาทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวอายุครบหนึ่งเดือน โดยโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ตัวตึงวีลิน เบาๆ กับป๊ามีหน่อยนะครับ พ่อแม่มือใหม่ไม่ได้นอนกันเลย รักลูกครับ รักคุณณภลักษณ์นะครับ ต้องบอกว่าทำเอาคุณย่าหลงหลานหัวปักหัวปำ ทุ่มรับขวัญน้องวิลิน ลูกสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังมีอายุครบหนึ่งเดือน โดยคุณย่าก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ครอบครัว รอยยิ้ม ความสุข แต่งานนี้ก็ต้องสะดุดตาถุงทองคำสีส้มที่วางอยู่ข้างๆน้องวิลิน หลังมีอายุครบหนึ่งเดือนอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ